คุณผู้ชมค่ะใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้ารู้สึกว่าส่องกระจกแล้วโอ๊ยเมื่อไหร่ฉันจะมั่นใจขึ้นเมื่อไหร่ฉันจะสวยสักทีนะคะวันนี้มีเคล็ดลับดีๆเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เคยมีปัญหาเหล่านั้นมาก่อนขอต้อนรับน้องวินะคะวิยดาชัยมงคลถาวรสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพี่ชมพู่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องวิ
นี่ผ่องขนาดนี้เคยมีปัญหาหนักด้วยเหรอ
เคยค่ะพี่ชมพู่เมื่อก่อนนะต้องบอกว่าไม่ใช่แบบนี้เลยเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราทำ
ค่ะ
activity เยอะค่ะก็จะมีเรื่องของความหมองคล้ำอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายแล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเองค่ะใช่บวกกับคุณแม่เราเนี่ยเมื่อก่อนก็มีปัญหาเรื่องฝ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่เลยพี่ชมพู่
อืม อุ้ย
นี่คือเราเอง
ใครอะ
จริงเหรอน้องวิ
<laughs> นี่ คือคนเดียวกันนะคะ
ตายแล้วแล้วแดดบ้านเรามันแรงด้วยเนาะ
ใช่ ใช่มันเป็นเรื่องของปัญหาฝ้าปัญหาความหมองคล้ำต่างๆเนี่ยเป็นอะไรที่มันหลีกเลี่ยงยากมากๆใช่
มันพังง่ายมาก
แล้ว
เนาะแล้วเป็นผู้หญิง
ใช่
ใช
อะ
แล้วบางที่ตามวัยพออายุเลข4ขึ้นนะมันมาเองนะน้องชมพู่อย่างพี่มิ้วบางทีมันก็แบบมาเองอะ
อืม
จริง
ตามวัยใช่
มีลูกฮอร์โมนเปลี่ยนโอ้โหปัญหามันมาทุกอย่างเลยไหนบอกสิว่าตอนนั้นที่เป็นปัญหาเนี่ยทุกข์ไหมเวลาทำงาน
มันเครียดมากเลยค่ะคือเวลาเราทำงานเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมั่นใจเกิดอาการแบบไม่ค่อยมั่นใจเวลามองคนอื่นแล้วแบบผิวเขาสวยเนาะอะไรเนาะเราก็อยากจะมีผิวสวยเหมือนเขาบ้าง
อืม อืมแล้ว
แล้วทำยังไงถึงได้สวยขนาดนี้คะ
นี่เลยค่ะเราไปเจอครีมตัวหนึ่งตัวนี้เป็นครีมโสมเกาหลียองจูค่ะตัวนี้เนี่ยมีโอกาสได้ใช้แล้วรู้สึกว่าประทับใจเลย
ค่ะ
ชอบเลยไม่ได้ใช้คนเดียวคุณแม่ที่มีปัญหาฝ้าคุณแม่อายุแบบค่อนข้างมากแล้วอย่างเงี้ยมีปัญหาฝ้าให้ลองใช้ด้วย
อ๋อ
test ไปด้วยกันนะคะพอ
ค่ะ
test ไปด้วยกันรู้สึกว่าเฮ้ยผลลัพธ์ประทับใจนะคะประทับใจเลยตัวนี้เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ใช้แล้วเห็นผลแล้วปลอดภัย
ค่ะ
นะคะสามารถใช้ได้เลยไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่วัยรุ่นวัยกลางคนตัวนี้คือใช้ได้เลยค่ะพี่ชมพู่
ทำไมถึงเห็นผลแสดงว่าสารสกัดเนี่ยเขาใส่ใจมากๆเลย
ถูกต้องค่ะตัวนี้เนี่ยสารสกัดเราใส่อัดแน่นไปเลยค่ะ5ตัวด้วยกันนะคะ
ว้าว
5ตัวนี้มีทั้งสารสกัดจากโสมเกาหลีโสมเกาหลีตัวนี้นำเข้าจากประเทศเกาหลีโดยตรงนะคะสารสกัดจากส้มซาซึมะค่ะซึ่งตัวส้มซาซึมะเนี่ยเขาจะมีเรื่องของวิตามินซีไอตัววิตามินซีมันก็จะช่วยเรื่องของจุดด่างดำต่างๆบนใบหน้าหรือใครที่เป็นสิวแล้วทิ้งรอยไว้อะไรแบบนี้
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะช่วยได้ดีนะคะสารสกัดจากดอกซากุระดอกโบตั๋นตัวนี้ช่วยในเรื่องของการยกกระชับใครที่รู้สึกว่าผิวหน้าเริ่มมีรูขุมขนไม่กระชับผิวไม่เต่งตึงตัวนี้ค่ะช่วยเรื่องแบบยกกระชับได้ดีมากๆแล้วก็สำหรับบางคนบอกว่ามีปัญหาผิวแห้งตัวนี้เราใส่ตัว snail เข้าไปด้วยค่ะเป็นตัวสารสกัดจากเมือกหอยทากค่ะ
อืม ค่ะโอ้ยตัวนี้ดังในเกาหลีมาก
ใช่ ใช่ดังในเกาหลีมากค่ะนี่ตัวนี้เลยนะคะเป็นกระปุกนี้เลย
อืม นี่สารสกัดเขาคัดมาจริงๆเนาะอย่างนี้
ใช่แล้วเป็น
สารสกัดพรีเมียมอย่างนี้ใช้ไปเรื่อยๆเราจะรู้สึกยังไงขึ้น
ตัวนี้ค่ะใช้ไปนะหลังจากที่ ตัวเราใช้เองแม่เราใช้นะคะ แล้วก็ลูกค้าที่ซื้อไปใช้จริงๆค่ะ 7 วันเขาจะสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงเลยว่าผิวเนี่ยจากที่มันมีความหยาบๆมันจะค่อยๆนุ่ม ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับบางคนบอกว่าเป็นฝ้าหนาเป็นปื้นๆแบบนี้ค่ะ
อืม
7 วันฝ้าค่อยๆจางนะคะฝ้าค่อยๆจางปัญหาค่อยๆดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
ใช้ครบ 1 เดือนนะคะ ตัวนี้เห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆ วิท้าทุกคนเลยว่าสามารถถ่าย before after เทียบกันได้เลย
อื
ค่ะโอ้แล้วของดีขนาดนี้แล้วมาจากเกาหลีโดยตรงขนาดนี้แพงแน่ๆเลยอ่ะ
ม ใช่
หลาย ๆ คนคิดแบบนั้นว่าโอ้โหสรรพคุณล้นขนาดนี้ต้องแพงแน่ตัวนี้ต้องบอกว่าปกติแล้วเราขายอยู่
ฮะ
690 ค่ะพี่ชมพู่
ค่ะ
นะ690 บาท แต่วันนี้มา ZAAB TODAY นะคะ ให้ไปเลยราคาพิเศษ 390 บาทพอ
ฮะ
โอ้
อ่ะ
หู
ราคานี้เลย
ลดเกือบครึ่งเลย
ใช่ 390 บาท แล้วยังไม่พอค่ะ นี่น้องวิแถมตัวนี้ไปให้ด้วยเป็นสบู่โสมสาหร่ายแดงเอาไปใช้ล้างหน้ากันได้เลยนะคะ ตัวนี้ใครที่บอกว่าเคยใช้สบู่ล้างหน้ามาแล้วมีปัญหาหน้าแห้งเอียดนะคะ ตัวนี้จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นได้ดีมากๆ ใช้คู่กันเห็นผลดีคูณ 2 ค่ะ
อ
ค่ะโอ้มีโปรกี่แบบคะเนี่ย
ื ม
ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นโปรเปิดใจก่อนสำหรับบางคน
จ้า
ค่ะ
ที่แบบยังไม่เคยใช้อยากจะลองก่อน เอาตัวนี้ไปก่อน เอาโปรเปิดใจไปก่อนนะคะ ได้ครีม 1 ได้สบู่ 1 นะคะ 390 บาท แล้วใครไม่สะดวกโอนเงินเลือกเป็นเก็บเงินปลายทางได้เลยไม่มีบวกเพิ่ม
อุ้ยราคาดี
นะคะ ที่สำคัญวันนี้เดี๋ยวให้ on top เป็นของขวัญไปด้วยค่ะนี่
โอ
ของขวัญให้
้
อืม
ไปเลยทุกบ้านทุกออเดอร์ไม่ต้องลุ้นแต่ว่าไปลุ้นเอาว่าข้างในเป็นอะไรนะคะ แอบบอกว่าบางคนโชคดีมีทองคำแจกกันให้ด้วย
เหรอ
โอ้โ
ตาย
นะคะ
ฮ
แล้ว โอ้โอ้โอ้
นอกจากโปรเปิดใจมีอะไรต่อคะ
โปรเปิดใจสำหรับคนที่แบบยังไม่เคยใช้นะคะ อยากจะลองก็เอาโปรเปิดใจไปก่อน
ค่ะ
390 แต่สำหรับคนที่ใช้แล้วใช้มาต่อเนื่องเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันต้องตุนแล้วอะไม่อยาก
อื
อืม
ขาดการแบบขาดการใช้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำโปรให้จริงๆโปรเนี้ยไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนนะ
ม
ค่ะ
คะ มารายการ ZAAB TODAY เดี๋ยวให้โปรนี้ไปเลยนะคะ เป็นโปร 3 แถม 6 เป็น 9 ชิ้นนะคะ ได้ครีมโสมเกาหลียองจูไป 3 กระปุก ได้สบู่ไป 3 ก้อน แล้วก็ตัวพิเศษพรีเมียมค่ะ
ค่ะ
ด้านหน้าตัวนี้ เป็นเซรั่มยองจู ซึ่งตัวนี้สารสกัดอัดแน่นมากนะคะ
โอ้
นี่เลยใช้คู่กันแบบนี้ได้เลย สบู่ 3 ครีม 3 เซรั่ม 3 ค่ะ เป็น 9 ชิ้นแล้วเดี๋ยวให้ของขวัญ on top ไปด้วย
ราคาเท่าไหร่คุณทั้งหมดเนี้ย
ปกตินะ เดี๋ยวบอกราคาเต็มก่อน ราคาเต็มปกติ 2,070 บาท
ค่ะ
วันนี้มา ZAAB TODAY ไงธรรมดาไม่ได้
นั่นน่ะสิ
นะคะให้ไปเลย 1,090 บาท ส่งฟรีมีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ
9 ชิ้นเนี่ยนะ
ใช่แล้ว
1,090 บาทให้กี่สายคุณคะ
ใช่ ขอ100 คนพอค่ะ
ค่ะ
ขอ100 สายพอนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่โทร 0807435941 ค่ะ
นะย้ำนะ 0807435941 คุณราคาดีขนาดนี้นะสายไม่ว่างใจเย็นๆนะจ๊ะ
มีสแกนได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดไม่สะดวกสามารถสแกน QR code ได้ตอนนี้เลย
ค่ะ
ขอดูเนื้อหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้เลยนี่ค่ะ ตัวนี้อยากจะโชว์มาก
อา
ๆ เลยพี่ชมพู่ลองได้นะคะนี่เลย
ขอหน่อยขอหน่อย
นี่เลยปุ๊บ อันเนี้ยเป็น
อุ้ยเข้มข้น
โสมพรีเมียมลองได้นะคะลองได้เลย
อุ้ย กลิ่นโสมมาเลยจริงๆอันนี้ของแท้แล้วคุณผู้ชมกลิ่นโสมแบบว่าละมุนมาก
ใช่ค่ะ เนี่ยเนื้อครีมเข้มข้นแบบนี้เลยค่ะเนี่ยเข้มข้นแบบนี้เลยซึ่งโสมอะค่ะพี่ชมพู่สังเกตไหมว่าสาวเกาหลีคนเกาหลีทำไมเขาผิวดีเนาะ
ใช
เพราะว่าตัวโสมตัวนี้ค่ะมันเหมือนว่าเป็นเคล็ดลับความงามที่เขาใช้กันทั้งทานทั้งทาภายนอกทั้งกินเป็นพันๆปีเหมือนเป็นเคล็ดลับความงามของเขาเราก็เลยเล็งเห็นว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ผิวคนไทยปัญหาผิวคนไทยที่เป็นกันมากๆก็เลยเอามาใส่ไว้ในตัวโสมเกาหลียองจูกระปุกนี้เลยนะคะ
่ นิทา
อื
อยู่ในกระปุกนี้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องบินไปไกลถึงเกาหลีแล้วค่ะวันนี้
ม จริงค่ะนุ่ม
ได้กลิ่นโสมไหม
นุ่มเลยถ้าอยากจะครบเซตก็คือล้างหน้าด้วยสบู่
ใช่ ใช่สบู่ก่อน
สบู่ก่อนแล้วตามมาด้วยเซรั่ม
อ่ะ เซรั่มเรียงตามเนื้อความเข้มข้นได้เลยตามด้วยเซรั่มแล้วก็ตบท้ายด้วยตัวครีม
อา ค่ะ ด้วยตัวครีม
แล้วก็อยากจะย้ำเนาะตอนเช้าก็ทากันแดดกันด้วย
อ่ะถูกต้อง
ต้องปกป้องนะคะบำรุงแล้วก็ต้องปกป้องกันด้วยค่ะ
อืม
สำคัญมากๆย้ำโปรโมชั่นอีกทีสิคะตอนนี้สายแน่นมากๆเลยเห็นทีมงานบอก
ใช่ตอนนี้คือสายแน่นมากทุกคนค่ะเดี๋ยวเอาเป็นโปรเปิดใจก่อนนะคะโปรเปิดใจนะคะตอนนี้1กระปุกค่ะปกติ690วันนี้ให้ไปเลยนะครีม1นะแล้วก็สบู่ 1จาก690วันนี้ให้390บาทแล้วส่งฟรีมีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มพร้อม
สบู่
on top ไปด้วยของขวัญแบบนี้ไปลุ้นกันได้เลยค่ะว่าจะได้อะไรนะแต่ให้ทุกบ้านทุกออเดอร์แน่นอน
ค่ะ
และสำหรับใครที่อยากจะได้ความคุ้มนะคะใช้มาดีมากๆเลยอยากจะใช้ต่อเนื่องมีใช้กันทั้งบ้านพ่อแม่พี่น้องไปหารกันได้เลยนะคะหรือว่าจะซื้อเซตนี้ไปใช้กันทั้งครอบครัวก็ยังได้นะคะได้ไปเลยครีม3สบู่3เซรั่ม3เป็น9ชิ้นแล้วนะแม่ๆค่ะน้องให้เป็นของขวัญไปด้วยนะคะไปอีก3ชิ้นอะ
เอาเหรอจริงเหรอ
อืมโอ้โฮ
ของขวัญ3ชิ้นอะให้ไปเลย
คุณปรึกษากับทีมงานยังเนี่ย
ปรึกษาแล้วได้
ถ้าเกิดสายเข้ามาเกินแบบโอ้โหแล้วเธอมีของขวัญพอตอนนี้เขาบอกว่าสายไม่ว่างเลยคุณ
สายไม่ว่างคือตอนนี้คือโทรคนโทรเยอะมากๆเลยนะคะ
นี่ชมพู่บอกอย่างนี้นี่ก็เป็นคนฝากเพื่อนซื้อครีมเกาหลีบ่อยมากโดยเฉพาะอะไรที่มีส่วนผสมของโสมเกาหลีเพราะ
ใช
ชอบใช่
่
ว่าใช้แล้วมันเห็นผลแล้วตัวนี้ก็คือเขาใส่จริงๆแล้วนำเข้าจากเกาหลีด้วยนะคะคุณและโปรอันใหญ่อะพูดว่าคุ้ม
ไหม ค่ะ
ได้ไป9ชิ้นนะแต่จ่ายแค่ 1,090 บาทเท่านั้น
ถูก
แล้
เอง
ต้อง
วจะบอกว่าเขาขายดีมากนะยอดขายเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ ตอนนี้ต้องบอกว่าเราเปิดตัวมาประมาณ1เดือนนะคะยอดขายเนี่ย100,000 กระปุก
อุ้ย
ยอดขายหลักแสน100,000
เลิศ
กระปุกโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะจะมีทั้งลูกค้าที่เปิดใจมาลองใช้เพราะว่าสารสกัดมันอัดแน่นจริงๆแล้วเห็นคนที่เขาใช้แล้วเห็นผลจริงๆอีกส่วนหนึ่งคือกลับมาซื้อซ้ำนะคะลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเยอะมากๆนะคะก็เลยเป็นเหตุผลให้เฮ้ย
ค่ะ
ยอดขายมันเกินคาดกว่าที่เราคิดไว้มากๆนะคะ
ถูกต้องแต่อย่าชะล่าใจเพราะไปซื้อข้างนอกคุณไม่ได้ราคาพิเศษแบบนี้เด็ดขาดเลยนะคะแล้วเขาก็ไม่เพิ่มสายด้วยบอกได้เลยว่าไม่น่าเพิ่มเพราะว่าแถมของขวัญให้จุกมากเลย
ถูกต้องค่ะ ใช่แล้ว
นะ เอารีบโทรด่วนเลยค่ะ 0807435941 นะคะย้ำนะ 0807435941 หรือว่าเอาง่ายๆตอนนี้ถ่ายรูปหน้าจอเอาไว้สแกน QR Code ก็ได้ทักมาได้เลยนะคะขอให้ทันสิทธิ์ที่เขาให้โปรวันนี้นะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ
สรุปทิ้งท้ายทีว่า เซตนี้หรือว่ายี่ห้อของยองจูเนี่ยเขาดีเขาเลิศยังไง
ตัวนี้ค่ะอยากแนะนำมากๆนะคะสำหรับใครที่เป็นฝ้าหนาฝ้าลมฝ้าแดดฝ้ากรรมพันธุ์ฝ้าฝังลึกเป็นปื้นๆมีปัญหาผิวหมองคล้ำเนื่องจากตากแดดเยอะหรืออะไรก็ตามนะคะใช้อะไรมาก็ไม่เห็นผลใช้อะไรมาก็ไม่ดีขึ้นอยากให้เปิดใจลองนะคะสำหรับตัวนี้เพราะว่าสารสกัดที่เราใส่เข้าไปในครีมตัวนี้เนี่ยเป็นสารสกัดที่เราคิดมาแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวโสมเกาหลีนะคะที่ช่วยในเรื่องของฟื้นฟูบำรุงผิวหน้าได้ดีมากๆสารสกัดจากส้มซาซึมะค่ะสารสกัดจากดอกซากุระดอกโบตันช่วยในเรื่องของการยกกระชับลดจุดด่างดำนะคะหรือแม้แต่เมือกหอยทากที่ทำมาสำหรับคนที่บอกว่ามีปัญหาผิวแห้งตัวนี้ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นได้ดีมากๆแต่ว่าเขาไม่มีปัญหาเรื่องเหนียวเหนอะหนะเนาะตัวนี้อันนี้แจ้งก่อน
ซึมง่าย
อืมใช
เพราะว่าซึม่ง่ายมากถ้า
มาก
อืม
สังเกตดูเนาะตัวนี้นะคะมันจะซึมไวซึมง่ายมากๆแล้วผิวมันจะมีความแบบมีความชุ่มชื้นดีมากๆนะคะตัวนี้ใครใช้อะไรมาไม่เห็นผลแนะนำเลยอยากให้เปิดใจลองจริงๆค่ะสารสกัดที่เราคัดมาแต่ละตัวเป็นสารสกัดที่ดูแลปัญหาผิวได้อย่างตรงจุดเพราะฉะนั้นแล้ว7วันเห็นการเปลี่ยนแปลงเลยค่ะแม่ๆค่ะใครที่เริ่มใช้ไปแล้วนะ7วันส่วนใหญ่จะเริ่มกลับมารีวิวแล้วว่า
ค่ะ
เฮ้ยอันเนี้ยมันเริ่มดีขึ้นนะน้องจากไอ้ความหมองคล้ำมันค่อยๆดีขึ้นนะฝ้าหนาๆปื้นๆมันค่อยๆจางลงแนะนำเลยใช้ต่อไปเลยแม่ๆค่ะใช้ต่อไปให้ครบ1เดือนหรือว่าหมด1กระปุกเนี่ยสามารถถ่าย
ค่ะ
before after แล้วมาเทียบกันได้เลยนะคะอันนี้คือกล้าเคลมเลยเพราะว่าของเราเนี่ยถ้าเกิดไม่ดีจริงมันขายไม่ได้ถึงแสนกระปุกไงพี่ชมพู่
ถูกต้องยอดซื้อซ้ำก็จะไม่มาแล้ววันนี้ก็ได้แค่100
ใช่
สายเท่านั้นเอาโปรเปิดใจได้1แถม 1 ครีม1สบู่1
อ่ะนี่
390แต่เซ็ตใหญ่คุ้มกว่าได้9ชิ้น
ค่ะ อ่ะ
1,090 บาทนะคะ
ถูกต้อง
ย้ำเบอร์โทรรอบสุดท้าย
เบอร์โทรนะคะใครที่สนใจสามารถโทรมาได้ตอนนี้เลยนะคะ 0807435941 หรือว่าสแกน QR code ได้เลยค่ะ
เลิศ
อืมนะคะ
โปรดี
ใช่ค่ะวันนี้ขอบคุณน้องวิมากๆเลยนะคะ
ขอบพระคุณมากๆเลย
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ค่
มากค่
ค่ะ
ะ
ะ